ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ตามมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้านะครับ โดยมีหลานชายก็เจ๋งนะครับ ช่วยขับรถไถ
ฮะ
หรือ
รุ่น
ถ่ายรุ่นให้กับพ่อเฒ่านะครับ
มารุ่น
นี่ครับสวนหญ้าครับกับกล้องให้ดูโอ้โห
สวนสวนหญ้าหน้าตายอีกสวนหนึ่ง
นี่คือ คือน้าต่ายบริจาคหญ้าให้น้าแต่นะครับ แต่คนมาขน
ให้เอาหมดเลยนะรอบนี้คือให้ตัดหมดทุกต้นเลย
ใช่ใช่
รอบนี้คือให้ตัดหมดหมดทุกต้นแล้วให้มันรอให้มัน
ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนนาแตนะ
ใช่
เออนาแตจะ จงไว้ก้อนนั่นจงไว้ก้อนนี่
ไม่ต้องแล้วนะครับ
อ่า
กดเถอะละ
โอ้นาว
อืมถ่ายเลยเด้อพี่ต้องเออ
อาชีพ อาชีพเก่าทำใหม่
เออถ่ายเลย ถ่ายละถ่ายละไปทางยังเลย
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
อาชีพเก่าทำใหม่
สวัสดีจ้า ตอนนี้ยายจะพามาดูตาชาน ทำอะไร
เออบานเปลี่ยนจากตากล่องบาวอันนาแต่แล้วมาเป็นตากล่องตาซ่า
แม่น
อ๋ออันเขายังก็สวัสดิการไม่เพียงพอหรือไง
เออ
รับจ็อบรับจ็อบนะเนี่ย
คน แม่
ทีนี้
แม่ อันนั้นแม่ไม่เท่ากันเนื้อเนื้อหอมเลยนะเพิ่นก็เยอะถ่ายเธอ
เป็น
ว้าย
อ๋อ
เอามาไกลๆแน่ จังสิมีแห้งได้เนี่ย
แน่นอนฮะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยมันมีแห้งจนสีน้ำตาไหลพุ่นนะมั้ง
จนหัวใจไอ้จนอัน
หัวใจ
จนอีหยังเกาะ
หัวใจเต้นรัวเลย
หัวใจเต้น
จนอันอีหยังเกาะซันเมื่อวานนี่
ใจสั่น
<laughs> โอ้ย
วันละคือ
หัวใจเต้นแรง
บ่ใช่บ่ใช่
หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
ใจสั่น
ก็ปลูกไว้จนกว่าจนกว่านะเสริมจะได้วัวมาจะให้น้าแตมาเอาจนกว่า จะได้วัว
แม่ละเอาตัวผู้ตัวเมีย
พายสิซื้องัวมาทำพันธุ์แล้วเอาตัวผู้บักหาม
พ่อแม่เอาตัวผู้ตัวเมีย
แม่แม่ยิ้มแม่แม่
เรามาลุ้นกัน ตอนนี้ตาซานจะตัดหญ้าได้เยอะไหม
อืม
เออ ยายก็มาให้
เอาเด้อ
ยายก็มาเป็นกำลังใจอยู่นี่แหละ
เปล่าเอาเด้อซ้ำคอยให้นะ เออ
ระวังน้องแครอทมานะ
เออ
เออ
แม่เอาตัวผู้ตัวเมีย
แม่แม่ขอขอรูปหน้าปกนะแม่ ยิ้มหน่อย
ไม่อยากจะยิ้มเนาะ
ฮะ
มันแค่หว่อง
ไม่แค่มอง
<laughs>
จะยิ้มเดี๋ยว สวยเกิน
เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพายายไปทำฟันใหม่อยู่
นี่ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะมาดู
เอ้แม่ชมพู่บอกว่ามันพันกว่า
คู่รัก สำหรับ
เบิ่งเวลาแม่เท่านะ
พันกว่าบาทเอง ถ้าไปทำที่คลินิกเขา
โอ้ตัดบทนี้เซอะบทมือนี่ละ นี่นะ ตัดแล้วก็เจ้าเจ้าแล้วก็ตัด ดึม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  เจ้าตัดบทนี้แล้วนะ เอาไหม
เอาเอาได้ซ้ำเลิกเอา ถ้าเธอตัดจำๆแบบนั้น
เออตัดตัดลุ่มลุ่มลงลงซ้ำมันน่ะเท่าจัง จังหอบเออตัดลุ่มลงลุ่มลงจังหอบ
ตัดล้มลงล้มลงล้มลงไปแล้วก็เฮอบ้าวแต่มาหุบ
เออ
พานะอยู่อยู่เถียงคอยนะมีดน้อยๆนะนะกอดจัดกอดจัดกอดจัดฮะมันมีได้หลายใบคือเอาพาอันนี้ละว่า
เออ
มันเอาได้เธอละ มันเกาะเธอละน้อย
มันพาน้อย
อืม
อันมองคมน้อย
เอาเลงโหเพลงโหโหเพลงโหแล้วเอาขึ้นรถไง
เข้าขึ้นก่อนบอหรือทางนี้
ขึ้นไปทำไมลุ้นกันก่อน
จะขึ้นได้ไหม
แม่เพิ่งเปิดนะไม่เท้าถ่ายอยู่
ไม่ใช่ก็แม่ ไม่เชื่อ
เจอไม่เท้าเลยจ้ะ
เอาอวยไปหาในเท้าจังจุ่ม
ไม่ยาย
เจ้ากระจุ่มหลายเถื่อ
กี่นาทีแล้วยาย
ฮะ
กี่นาทีแล้ว
กี่นาทีแล้ว ดูหนังก็ตาย
จังนาทีละ
โอ้ยมันยังไม่ถึงหรอกเนาะแป๊บเดียวเอง
ยายยายชำนาญแล้วตา เออ
แต่ยายก็มองไม่เห็นนะ
แปดนาที
เออยังไม่ถึงแปดหรอก
ไม่เบิกเวลานะ
ตัดไปเรื่อยๆเลย
คง
เดี๋ยวดูก่อน
คงคงถึงแล้วสิบสองแล้วมั้ง
ยามา
สิบสี่สิบ
โอ้โหสิบสี่นาทีแล้ว
ยัง
นี่เลยไหม
เดี๋ยว
ยังค่อยดูเมื่อกี้นี้
ดู โอ้ก็เพิ่งเอาลงเนาะก็จะถึงไหว
อันติเมตบิ๊กไบ
ยังครับ
เออ นี่แหละยายไม่
ยังเหลืออีกสามนาที
ยายมองไม่เห็นไง ดูที่ไหนมัน
คือตรงนี้แหละ
อ๋อ
ตรงที่มันแมบๆนี่แหละ
ถ้าไม่เอาน้ำมานะ
ไม่ได้หมักมือ
โมจิ ไปลงไปเล่นน้ำ แม่ โมจิถามเขาเพิงโมนี่
<laughs> มามา
ถ้ามากับน้าเตนะ จะเอาลงมาตรงนี้เลย
เออ
มันมันมันมีโอกาสได้ถอยยาว
เออ
แล้วก็พุ่งขึ้นเลย ไม่พ้นก็ ไม่พ้นก็ดัน นาแต่ง่วงนอน
มันมันมันเมื่อยเถอะเด้
ขับรถง่วงนอน
มือนี้มามือนี้ล่ะมันเป็นมือเมื่อยเมื่อยนั่น
มาขับรถเลย
เออ
แกเลยไม่ได้มา
ขับรถมันจึงตลอดเด้ ไปเล่นทะเลโอ้ยเห็นดิ่งเล่นนะ โอ้ยสิได้กูเจ๋งมาเลยพี่รถก็ถามถึง เที่ยวหน้าเอาก๋วยเจ๋งมาเนาะ
นี่คือ กินโฟย ตุย อันได้เที่ยวนานนะหมอ
เออ
ยังยังไปอีกวะ
เออ ถ้าอยู่ดีมีแหง ตั้งแต่บอกว่าจะ พายายขึ้นเครื่อง
ไม่กินนาทีแล้วยาย
ไม่รู้ยายไม่มองไม่เห็น ตอนนี้เรามา ลุ้นกันว่าตาชาญจะ ตัดหญ้าเต็ม รถแท็กไหม มาคอยดูกันนะคะ
เอาแม่โมจิ มาลงไปตัวนี้
หึ
อาหารขาวๆแต่งเดียวแม่
<laughs> ขาวขาวแกง เออ เออ
แม่ แม่ มาลงไปที่ลำโพย ถ้าไปเพิงเราจ้ะเป็นเบาะซื้อๆก็ เยี่ยมขนาดเลย มาจิมาเนี่ย
เป็นตาอันไปสีนี่แต่สิอ่อนเนาะเฮ้ย
มาจิมาจิมาจิมาเนี่ย
บ่สีก็กินได้แล้วนี่เนาะยำกระต่วยกระต่วย
เอ้ย เราลงไปเล่นน้ำไหม เรามาจิ
มาดูให้หน่อยหนูก็เจ๋งถึงหรือเปล่าเนี่ย ก็เจ๋ง มาดูให้ยายหน่อย
โอเค
ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
สต็อป
จบคลิปเลยเนี่ยเห็นหน้ายายละ
อืม อืม
จบคลิปเลย
โน้ จะวางไหนล่ะ
ก็พูดเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ